สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตมาส่งต่อให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ลูกชายแห่งชาติมีโพสต์ล่าสุดในวันนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีเป็นการอัปเดตคิวงานที่น้องจะไปขึ้นเวทีในวันนี้นะครับน้องโพสต์ไว้ดังนี้วันนี้พบกันที่งานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกเวทีกลางสนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับไรอัลกาจบัณฑิตเวลาตามตารางคิวงานน้องจะขึ้นเวทีเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆทุกๆท่านวันนี้อย่าเพิ่งรีบนอนนะครับขอให้ส่งกำลังใจพร้อมรับความสุขจากลูกชายแห่งชาติก่อนนอนนะครับส่วนตารางคิวงานในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้เป็นวัน Day off นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ